ที่ตลกนักแต่งเพลงเท่งเถิดเทิงที่ไม่ว่าจะแต่งเพลงออกมากี่ซิงเกิลก็ฮิตติดหูไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ แต่เจ้าตัวก็ยังไม่มีโครงการที่จะรวบรวมเพลงออกมาเป็นอัลบั้มให้แฟนๆได้เก็บสะสมกันสักทีค่ะ
มันเป็นอนาคต คิดไว้เฉย แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ตราบใดว่าออกมาแล้วก็การตอบรับยังดี แน่นอนเป็นอัลบั้มรวมเท่านี้ก็พอใจแล้วแค่นี้ก็พอใจมากๆแล้ว
งานนี้ก็คงต้องเชียร์ให้ทุกเพลงนั้นฮิตติดหูแล้วค่ะ เราจะได้เห็นอัลบั้มของหนุ่มเท่งแน่นอนค่ะ
ไปที่หนุ่มรุจเดอะสตาร์กันบ้างดีกว่า หลายๆคนนี่อาจจะยังไม่ทราบนะว่าหนุ่มคนนี้นะคะ
ครับผม
มีสัญญาอยู่สองค่าย
อ้าว
อืม
แล้วอย่างนี้จะเป็นปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันดีกว่าครับ
ค่ะ
นักร้องหนุ่มรุจเดอะสตาร์เผยว่าเตรียมคลอดงานเพลงชุดใหม่มาให้ฟังกันเร็วๆนี้ หลังเงียบหายไปนานนับปี โดยเจ้าตัวยอมรับว่าที่หายหน้าไปเพราะไม่มีเวลาทำเพลงใหม่ ประกอบกับต้องเน้นคุณภาพให้มากขึ้น จึงต้องใช้เวลาผลิตมากกว่าอัลบั้มก่อนๆค่ะ
จริงๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรา เรากำลังมีปัญหา นิดหน่อยในเรื่องของการการเขาเรียกว่า assign งานมากกว่านะครับแล้วก็การปรับตัวการทำงานมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราเราจะไม่ได้ออก แต่ว่าเราแค่อยากให้มันดีที่สุดเราค่อยออกเท่านั้นเอง ตอนจริงๆไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับคิวงานที่ไม่ดีครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ว่าเราอ่าอยู่ในช่วงตกลงว่าเราจะทำให้ฝั่งไหนเนี่ยเป็นคนทำเพลงให้เรามากกว่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คืออ่ามันสรุปออกมาแล้วว่าตอนนี้เนี่ยทาง V Record จะเป็นคนดูแลเรื่องเพลงให้เรา แต่ว่าเรื่องของสัญญาเรื่องของคิวทุกอย่างก็อยู่ Exact เหมือนเดิม ก็จะเป็นการทำงานด้วยกันนะซึ่งต้องบอกว่ากว่าจะตกลงกันได้แบบนี้ก็ใช้เวลามาปีหนึ่งนะที่เห็น
หนุ่มรุจยังเผยว่ากำลังทำเพลงแนวป๊อปร็อกกับค่าย V Record ในเครือแกรมมี่ แต่ยังมีสัญญากับทางต้นสังกัดเดิม Exact ซึ่งแม้จะมีสัญญาสองค่ายซ้อน แต่เจ้าตัว confirm ว่าไม่ได้มีปัญหาแน่นอนค่ะ
ว่ามีเพลงที่อยู่ในแกรมมี่เราก็คือแกรมมี่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยผมเลยไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องของการทำงานแบบข้ามค่ายอะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ยังรู้สึกว่า Exact ก็ยังเป็นคนดูแลเราอยู่เหมือนเดิม
อัลบั้มใหม่ของหนุ่มรุจภายใต้การทำงานของค่ายใหม่ ไม่ใช่ Exact จะเป็นยังไงต้องรอพิสูจน์กันค่ะ
มาถึงละครเวทีฟอร์มยักษ์นะคะ The Phantom of the Opera กันบ้าง โอ้โหหลายๆคนรอคอยค่ะ
ครับผม ไม่ใช่แค่หลายคนนะครับผมคนนึงก็รอคอยครับและตอนนี้นะฮะกองทัพนักแสดงเขาเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อืม ค่ะ
ก่อนเปิดบ้านแสดงให้สมกับที่แฟนๆชาวไทยรอคอย สามนักแสดงนำจากละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่ The Phantom of the Opera Brad Little ผู้รับบทแฟนทอม นางเอกเสียงสวยแคลริออน รับบทคริสซินดาเอ และราอูลโดยแอนโทนีดาวนิงก็ขอโชว์พลังเสียงขั้นเทพ ในเพลง All I Ask of You อุ่นเครื่องกันก่อนค่ะ และแม้ว่าพระเอกของเรื่องอย่างหนุ่มแบรดลิตเติ้ลนะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งของละครเพลงเรื่องยิ่งใหญ่นี้มาถึง ยี่สิบ ปีแล้ว แต่เจ้าตัวก็บอกว่าทุกครั้งที่ได้สวมวิญญาณปีศาจโรงละคร ก็จะรู้สึกกระตือรือร้นอยู่เสมอค่ะ
Phantom of the Opera means more to me than anybody can possibly imagine, and to bring it to Bangkok is so special to me because it will be the first time so many people are going to experience the show that changed my life.
The Phantom of the Opera เป็นเรื่องราวของอัจฉริยะวงการละครเพลงที่มีใบหน้าเสียโฉม ซึ่งเป็นที่รู้จักในนาม The Phantom และคอยหลอกหลอนอยู่ใต้โรงละครปารีสโอเปร่าเฮาส์ค่ะ โดยเขาลุ่มหลงในน้ำเสียงและความงามของนักแสดงสาวคริสตินดาเอ และหลอกล่อให้เธอมาเป็นลูกศิษย์ โดยไม่รู้ว่าคริสตินตกหลุมรักชายอื่นแล้ว จนเกิดเป็นโศกนาฏกรรมของความรักกลางโรงละครตามมาค่ะ ละครเพลง The Phantom of the Opera พร้อมให้แฟนชาวไทยได้สัมผัสประสบการณ์ละครบรอดเวย์ระดับโลก ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ ถึง เก้า มิถุนายนที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยค่ะ
บันเทิงต่างประเทศช่วงหน้านะคะ เราก็มีข่าวนะคะของคริสตินสจวตค่ะ
ครับผม
ขึ้นแท่นเป็นผู้หญิงที่แต่งกายดีที่สุด สอง ปีซ้อนแล้วนะ
โอ้โห แต่ว่าตอนนี้นะฮะไปชมความงามของสาวๆเวที
อืม
Miss Universe Thailand กันก่อนพร้อมกับข่าวอื่นๆในช่วงรวมฮิต
ค่ะ ติดข่าวค่ะ
ช่างภาพสื่อมวลชนได้ตาลุกวาวกับการสลัดผ้าโชว์หุ่นเสียในชุดว่ายน้ำของ สี่สิบสี่ สาวงามผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand ค่ะ ที่ถึงแม้เวทีนี้จะมีแต่ชุดวันพีซสีฟ้าน้ำทะเล แต่ก็ได้เห็นสัดส่วนและผิวเนียนๆ ที่คุณแดงสุรางภูมิใจนำเสนอแล้ว ขอบอกว่าไม่แพ้เวทีไหนๆเลยละค่ะ เพิ่งจะผ่านอายุ สามสิบสาม มาได้ไม่นานนะคะ แต่หนุ่มไฮโซก้องกรุณก็เปิดอกว่ามองอนาคตเรื่องแต่งงานไว้บ้างแล้วละค่ะ แต่อีกใจหนึ่งก็ขอใช้ชีวิตทำงานไปเรื่อยๆ แต่ทิ้งท้ายด้วยคำหวานว่าถ้าชีวิตรักยังราบรื่นไปแบบนี้ เจ้าสาวในชีวิตคงไม่พ้นสาวขาวโบ๊ะเกรซกาญจน์เกล้าแน่นอนค่ะ ด้านหนุ่มช้ำรักมาริโอก็ปฏิเสธเรื่องอดีตแฟนสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชอบโชว์รูปเซ็กซี่ผ่านอินสตาแกรมเพื่อประชดรักนะคะ เพราะกุ๊บกิ๊บเซ็กซี่มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แถมยังทิ้งท้ายแบบตัดบัวยังเหลือใหญ่ว่ายังคงคิดถึงอดีตแฟนสาวอยู่บ้างค่ะ